สวดมนต์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เริ่มเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรก ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชากิตตี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา ห้า มหาชัย มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิสัทธิงปัจฉมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อะนะโขจตุนนังสุทธาวาสกายินานังยิกานังเทวานัง เอตทะโห อะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ สัทหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยาเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินะ นามะพะละวาปุริโสสัมมินชิตัง วาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตราหิตาภควะโต ปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตา เทวตาภควันตังอภิวาเทวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตระ ภิกขโวสมาทหังสุง จิตตัง อัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทขีลังโหจัจจะมะเนชา เตจรันติสุทธา วิมลาจักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัทโขอปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัทโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภุเยนะภิกเขวะ ทะสะสุ โลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระ หิเยเปติ ภิกขเว หิ เยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนะมานิกิตตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกัง มนะสิกโรธะกโรธะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตตา สมาหิตาปุถู สีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปสัน นมนาวิลาภิโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิละ กาปิละวัฏเวตโต อามันตยิสัทธา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะ สาระนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสสานะทัสนัง อเปเก สตมัทธขุง สหัสสังอากะสตริง สตัง เอเกสหัสสานัง อมนุสสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพา ผุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวัคขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะ ยิสัทธา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตตะยิสามิ คิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมิมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ชะสหัสสาเหมะเวตายักขานานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสสายักขา นานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิจเจเตโสฬสะสหัสสายักขา นานัตตะวันนิโน อิทธิธัมโมชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโร ราชคหิโกเวปุลสัลันสะนิเวสนัง ภิญโญนังสตสหัสสังยักขานังปริ ปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโต โสปาคะสมิติงวะนัง ปุริมันจะสิทิสังราชา ตถรัตโถ ปะสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสิ ยสัสสิโน โมทะมานา อภิขุงกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณ วันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สติมิง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเรโว ตัปปสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ทตรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตารโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัทธัลละมานา อัฏฐังสุ วเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกา สทามายา กุเกนทุ เวเกนทุ เวเตนทุ กุเกนทุ เวเตนทุ วิตูจะวิตุโตสหะ จันทโน กามเสโถจะ กินนุ คันทุ นิคันทุจะปนาโท โอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัจสา เอเตจันเย จราโน คันทัพพาสหราชุภิโมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อะถาคูนะ ภาษานาคาเวสาลา สหตัญชกา กัมพลัสสตรา อาคูปายาคาสหยาภิ ญาติภิยามุนา ทตะรันถาจะอาคูนาคา ยสัสสิโนเอราวัณโณ มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เย นาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามามิ สุปันตโนเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัช หะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหันเถนะ สมุทังอนุราอสุรา สิตา ภาตโรวาสวันเสวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทอะนะมุจีสหะสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพ เวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนางราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโย ตถาคมุง วรุณาวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณายายิกายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวา สหลีจะอาสามาจะทุเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุ รักขิตวาอาคูมันทพลาหกา วสูนางวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะ วันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงวิขูนังสมิติงวนังอาคาถุอาถาคู สหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริ t ถกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุยเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาส วะเนสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตขุติมันโตวัณณวันโตยสิสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนังสมานา มหาสมานา มานุสา มานุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคา มหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพมานัตตะวันนิโน อิทิมันโตขุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตังวนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคู เวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคะชามิสกาจะยสัสสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามา กัตถกายะ จะยะสัสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามาจะ อาสวานิมมานะรติโนอาคู อะถาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสธากายาสัพเพ นานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามัน วะเยนะอาคันฉุงเยยัน เยจันเยสทิสาสห ปวุฒชาติมัคคีลัง โอคตินนมะนะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรามัตโตจะปุตตาอิทธิมันโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิ สมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกนัง มหาพรัมมาพิติ พิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโป ปริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกกันเต สินเทเทเว สพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมะตุโว สมันตา ปริวาเรถะ มาโวมุญจินตะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณหเสนัง อเปยสิ ปาณินาตละมา หัจจะสรังกัตวานะ เพ ระวังยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตะสะโทปัญจุทาวัตติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสารเนระเต มะระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตะ สังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ